โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับหลวงไข่แหละซึ่งวันนี้หลวงไข่จะมาพูดถึงอาการเคว้งคว้างกลางสายลมจากการเล่น Diablo 4 ตอนเลเวลประมาณ 60 นะครับผมซึ่งก่อนเลเวล 60 เนี่ยหลวงไข่รู้สึกเฮ้ยแม่งท้าทายมากเพราะว่าเราเพิ่งขึ้นมา tier 3 ใช่ไหมครับเราก็ทำของแล้วก็ได้พัฒนาอะไรหลายอย่างเลยนะครับเพื่อที่จะมาสอบสู้กับ boss เพื่อที่จะผ่านเข้าไป tier 4 ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างของ fight ที่หลวงไข่ได้ไปสู้กับอีไลอัสนะครับตอนเลเวล 60 นะรู้สึกแข็งแกร่งก็มาก่อนได้ซึ่งหลวงไข่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งของมันแบบไม่รู้จะทำอะไรแล้วว่ะเลเวลก็แบบตันๆของก็แบบตันๆก็คืออยากขึ้น tier 4 แล้วอ่ะก็เลยมาสอบครับสรุปว่าแม่งสอบแล้วคือแม่งยากมากครับทำได้แค่แบบเฉียดอะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือแบบโดน one hit ตายอะคือถ้าคุณหลบไม่ตลอดรอดฝั่งจนไปถึงหยดสุดท้ายอะคุณก็จะตายได้ง่ายมากซึ่งหลวงไข่ก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับผมตอนเลเวล 60 ก็เดี๋ยวก็อาจจะต้องลองมาอีกทีตอนสัก 65 อะไรอย่างงี้ซึ่งโอ้กว่าจะถึง 65 รู้สึกว่าแม่งใช้เวลานานมากเพราะว่าตอนนี้หลวงไข่เก็บเลเวลไม่ค่อยขึ้นเลยครับผมแล้วก็ option ของอุปกรณ์เนี่ยค่อนข้างจะเต็มแล้วนะครับก็คือไม่รู้จะอัพตรงไหนแล้วนอกจากทำให้เลเวลเพิ่มแล้วก็หาแต้ม Paragon เพิ่มก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้นะครับก็เห็นว่าหลวงไข่นี่ตายหลายรอบเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน boss ตัวนี้มันยากจริงนะสำหรับหลวงไข่เลเวล 60 boss เลเวล 70 รู้สึกว่าเชี่ยแม่งยากแรงนะครับคือถ้าหลบพลาดแม้แต่นิดเดียวคือตายเลยต่อให้ไป adapt ใช้ค่าป้องกันต่างๆหรือเพิ่มค่า resistance ธาตุไฟธาตุ shadow ไปมันก็เอาไม่อยู่ครับมันก็ one hit อยู่ดีก็เลยต้องหาอะไรทำไปก่อนครับระหว่างทางและสิ่งที่หลวงไข่จะทำเป็นอย่างแรกเลยนะครับก็คือการเก็บค่า renown นะครับซึ่งมันมีหลายอย่างอย่างเช่นตรงนี้นะครับพยายามไปลง dungeon ที่ยังไม่เคยลงที่ยังมีกล่องหีบสมบัติอยู่นะครับผมมันจะเป็นสัญลักษณ์เห็นไหมครับเป็นหีบสมบัติแล้วก็พยายามลงให้มันตรงกับ quest ต้นไม้นะครับอย่างเช่นตรงนี้มี quest ต้นไม้แต่เราลงไปแล้วนะครับไม่ควรจะลงต้องไปลงอันเนี้ยนะครับแต่ตรงนี้มันจะรีแล้วนะครับก็คือประมาณพอเวลาหมดชั่วโมงครึ่งมันก็จะรีใหม่นะครับก็คือมันจะไม่ซ้ำที่เดิมนะครับ quest ต้นไม้เนี่ยมันจะ random มาตรงนี้นะครับเหลือเวลาทำอีก1ชั่วโมง29นาทีเพราะฉะนั้น หลวงไข่แนะนำให้ท่านผู้ชมลองหา dungeon ที่มี quest ต้นไม้ติดอยู่ แล้วก็เป็น dungeon ที่เรายังไม่เคยลงไปลงนะครับ มันจะได้ค่าแต้ม renown 30 นะ ซึ่งตอนนี้ก็คือรู้สึกว่า dungeon มันง่ายแล้วอะนะครับสำหรับหลวงไข่ คือแบบอยากได้อะไรที่มันท้าทายกว่านี้คืออยากไป tier 4แล้วอะไรยังไปไม่ได้มันติดอยู่เลย ก็เลยว่ากะว่าเก็บค่า Paragon เพิ่มอีกสักหน่อยนะครับ แล้วก็ ทำ Glyph นะครับอีกสักหน่อยเนี่ยอย่างเช่นเวลาหลวงไข่สู้กับ boss เนี่ย คือพอมัน stack ปุ๊บหลวงไข่ burst มันแบบชุดเดียวตายเลยอะ่ะ ตอนนี้ก็คือพยายามทำให้มัน stack ท่านผู้ชมดูนะ คือรู้สึกได้ว่าตัวละครตัวเองพัฒนาขึ้นไปมากก็เลยแบบอยากไปเปรี้ยว แต่ว่าก็ยังไม่ไหวด้วยความที่ว่า เลเวลเรายังต่ำเนี่ยครับ burst แล้วนะครับ มันล้มปุ๊บเรา burst ชุดเดียว ตายเลยนะครับ แล้วก็เราจะได้แต้ม glyph ต้นไม้ด้วยนะครับ เอาไปทำ quest ต้นไม้ เรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวนะครับ อีกอย่างที่หลวงไข่ทำระหว่างนี้ก็คือแบบพยายามเก็บเงินไว้นะครับ ก็คือพยายามขายของ เพราะว่าเวลาใช้ตี option หรือว่าเปลี่ยน aspect เนี่ย เปลี่ยนคุณสมบัติ ออฟดาวอะไรเงี้ย มันต้องใช้เงินเยอะนะครับ ก็พยายามหาของไปขายนะครับ ตัวไหนออฟไม่ตรง 3 แถวขึ้นไปก็ขายทิ้ง หรือว่า roll ไม่ดีก็ขายทิ้ง ถ้าเกิดว่ามีออฟดาวดีๆนะครับ ก็ถอดเป็น aspect ออกมา อะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งตรงนี้เท่าที่ได้ของมามันก็ไม่ค่อยดีกว่าเดิมเท่าไหร่แล้วอ่ะ ก็เลยรู้สึกเบื่อๆนิดนึงท่านผู้ชม คือประมาณว่ารู้สึกว่ามันตันอ่ะ ก็เลยต้องมาทำ quest เสริมนะครับ เป็น quest สีฟ้าอย่างนี้ แม้มันจะไม่ค่อยได้ EXP หรือว่าได้ของแบบแลกเปลี่ยนกากมากก็ทำนะครับ เพื่อเอา renown ซึ่งพอค่า renown มันเต็มนะครับ หรือค่าชื่อเสียงอ่ะ มันก็จะปลดล็อกแต้ม Paragon ให้เรา 4 แต้มนะครับผม ก็ต้องทำไปเรื่อยๆอ่ะ มันเป็นขั้นๆอยู่เนี่ยครับ quest complete โดย quest พวกนี้ก็จะเป็นแบบเนื้อเรื่องแบบอีอีหน่อยอ่ะ แบบอุ้ยไปช่วยฉันหน่อย เดินไปตรงนู้นเดินไปตรงนี้ <laughs> มันก็เป็นเนื้อเรื่องที่แบบน่าเบื่อไม่ค่อยท้าทายเท่าไหร่ แต่ว่า ก็มี boss ให้สู้บ้างนะ แต่ว่า ตอนนี้คือ boss ใน map ก็รู้สึกว่ามันง่ายไปแล้วอ่ะสำหรับหลวงไข่ คือมันเหมือนหมดความท้าทายอ่ะ นี่ครับก็ได้ค่า renown 20 นะสำหรับ quest สีน้ำเงิน ท่านผู้ชมจะเห็นว่าหลวงไข่ไปไล่เก็บเสา Lilith หมดแล้วนะครับผม แล้วก็ Stronghold เคลียร์หมดแล้วนะครับ เหลือแต่ side quest กับ side dungeon ซึ่งตรงเนี้ยกำลังลงอยู่นะครับผมเพื่อที่จะเก็บค่า renown ให้ไปถึงตัว top แล้วก็ปลดล็อกแต้ม Paragon ก็ทำไปทีละเมืองนะครับผม เรียกว่าทำแก้เซ็งมากกว่านะครับ ตรงนี้ก็เป็น Treasure Goblin นะครับผม สังเกตว่าถ้าเราเคลียร์มันได้ในชุดเดียวก็คือเราเก่งขึ้นนะครับ อันนี้เป็นตัวชี้วัดตัวละครของคุณได้เหมือนกันนะครับ ว่าให้ตัวละครคุณพัฒนาไปถึงจุดไหนแล้ว ซึ่งหลงไขว่าโอ้นี่ถ้าเกิดว่าเราเลเวล 70 อยู่ช่วงระหว่างเลเวล 70 จนไปถึง 100 เนี่ยพวกมันน่าจะน่าเบื่อมากเลยนะ ถ้าแบบไม่ได้เล่น season นะครับผม ก็เนี่ยเดี๋ยวพอขึ้น Tier 4ได้ก็คงจะไปสนุกกับการหาสวมใส่ใหม่ แล้วก็ปลดพวก Aspect หรือว่าทำ Glyph ใหม่ๆ ลง Nightmare Dungeon ที่สูงขึ้นนะครับ และกว่าจะไปถึง Uber Lilith Level 100 มันก็จะเป็นช่วงที่ น่าเบื่อเหมือนตอนที่หลวงไข่รอให้ตบขึ้น Tier 4ได้นี่แหละนะครับ ซึ่งเดี๋ยวค่อยไว้ดูกันอีกทีนะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็มาแนะนำกันประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม แล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ โย